เป็นทางการแล้วทีมลูกยางสาวไทยมีรายชื่อคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ คณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ ไอ โอ ซี ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสี่ วอลเลย์บอลทีมหญิงเบื้องต้นที่ได้ไปแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิก สาม กลุ่มปีหน้านี้ โดยทีมชาติไทยเป็นหนึ่งในสี่ตัวแทนจากเอเชีย การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหญิงคัดโอลิมปิกปารีสเกม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแต่ละประเภทจะมี ยี่สิบสี่ ทีมแบ่งเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มละ แปด ทีม คัดเอา สอง ทีมที่ดีที่สุดของแต่ละกลุ่มรวม หก ทีม ได้ไปโอลิมปิกทันที ล่าสุดคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ ไอ โอ ซี เผยผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการระบุว่ารายชื่อ ยี่สิบสี่ ทีมที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขันรอบคัดเลือก โดยประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศแรกที่ได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรายการคัดเลือกโอลิมปิก โดยประเภททีมหญิง แข่งขันระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และทีมชายแข่งขันระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน ถึง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับในส่วนของประเภททีมหญิง ทาง ไอ โอ ซี ได้มีการประกาศรายชื่อทีมทั้ง ยี่สิบสี่ ทีม ซึ่งจัดเรียงตามอันดับโลกแล้วประกอบด้วย หนึ่ง เซอร์เบีย สอง อิตาลี สาม บราซิล สี่ สหรัฐอเมริกา ห้า จีน หก ญี่ปุ่น เจ็ด ตุรกี แปด รัสเซีย ซึ่งรัสเซียไม่ได้รับสิทธิ์ให้เข้าแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิก เก้า สาธารณรัฐโดมินิกัน สิบ โปแลนด์ สิบเอ็ด เบลเยียม สิบสอง เนเธอร์แลนด์ สิบสาม เยอรมัน สิบสี่ แคนาดา สิบห้า ประเทศไทย สิบหก บัลแกเรีย สิบเจ็ด เปอร์โตริโก สิบแปด สาธารณรัฐเช็ก สิบเก้า โคลอมเบีย ยี่สิบ เม็กซิโก ยี่สิบเอ็ด ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสได้สิทธิ์แข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ในฐานะเจ้าภาพ ไม่ต้องเข้าแข่งขันรอบคัดเลือก ยี่สิบสอง อาร์เจนตินา ยี่สิบสาม เกาหลีใต้ ยี่สิบสี่ ยูเครน ยี่สิบห้า สโลวีเนีย ยี่สิบหก เปรู ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เมเนเจอร์ออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ